สาวสุดงง ช่วยตรวจการบ้านน้อง เจอครูเฉลยว่าผิด แต่คำตอบไม่มีให้เลือก ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นโพสต์ที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีสมาชิกเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม ตั้งกระทู้ข้อความว่าช่วยดูหน่อยค่ะ ข้อสอบของน้องสาว เราหาคำตอบได้ไม่ตรงกับเฉลยของครู ซึ่งในโจทย์วิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งมี สี่ คำตอบได้เลือกให้เลือก แต่ครูกลับเฉลยไม่ตรงกับโจทย์ที่มีให้เลือก โดยโจทย์ข้อดังกล่าวเริ่มจากตัวเลขจำนวนนักเรียนในระดับชั้นป สี่ จำนวน ยี่สิบสี่ คน ป สอง จำนวน ยี่สิบ คน ป สาม จำนวน สิบห้า คน ป สี่ จำนวน ยี่สิบสาม คน ป ห้า ยี่สิบห้า คน และ ป หก จำนวน สิบแปด คน โดยถามว่าถ้ามีนักเรียนย้ายเข้ามาเรียนในชั้นป สาม อีก ห้า คน จำนวนนักเรียนชั้นป สาม จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด โดยให้เลือกคือกอไก่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอไข่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คอควาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งองู สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในข้อนี้ครูได้เขียนคำตอบและวิธีคิดว่า วงเล็บ สิบห้า บวก ห้า หารวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีในตัวเลือกทั้ง สี่ ข้อไม่มีข้อไหนให้กา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงที่สุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้องสาวก็ตอบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อลองมาคิดพบว่าวิธีการคิดไม่ตรงกับครู คือต้องคิดวงเล็บ สิบห้า บวก สิบห้า หาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก ห้า จะได้เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลับถูกให้ผิด หลังจากเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ไป ปรากฏว่าหลายคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะตีความโจทย์ไม่ตรงกัน เป็นไปได้ที่ครูอาจจะไม่เข้าใจโจทย์เอง หรือมีวิธีการหาคำตอบที่ผิดไป ครูนั้นพลาดตรงที่ไม่ได้นำป สาม อีก ห้า คน บวกเพิ่มไปในจำนวนนักเรียนรวม หากบวกแล้วคำตอบจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคำตอบของข้อนี้ไม่มี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามที่ครูเฉลยแต่อย่างใดนั่นเองค่ะ